อยากรีวิวมะขามเทศ หลายคนก็คงจะชอบกินอยู่เนาะ ชอบไอ้ที่แบบมันแตกๆเนี่ย เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า เพื่อความเพลิดเพลิน เนาะ แกะให้ดู เรามาดูกันเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ดู อันนี้ยังไม่ใหญ่นะ ยังมีพันธุ์ที่ใหญ่กว่านี้อีก เป็นเด็กไปสอยนี่แบบมันน่าตื่นเต้นมากๆเลย เนาะ ดูกันไกลๆดูเป็นยังไง นี่มันจะเป็นสีแล้ว มะขามเทศ เนาะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับเด็กๆ เนาะ กระเด็น โอ้ย กะจะแกะให้เรียงสวยแต่ไม่สวยเลย เนาะ ของกินเล่น กินเล่นไปเรื่อย แกะให้เรียงสวยอยู่ไหม โอ้ย มันไปคนละทีบละแดนเลยพี่น้อง อยากจะให้มันสวย มันก็ไม่ค่อยจะสวยเลย เน่าแบบว่านี่ ก็เลือกกินเอาเด้อ จักดีจักเน่า ฮะ พี่น้อง เอามาดูกันเพลินๆ น่ะเนาะ คนที่สิว่าคนบ่มีเวียก <laughs> <laughs> โอ้ยเฒ่าแล้วก็อย่าให้ข่อยเวียกหลายเถาะ เดี๋ยวจะทั้งกินทั้งแกะทั้งดูไปเรื่อยๆเนาะ บางทีก็เจอบุ้งเจอหนอนอยู่เหมือนกัน เอามาดูกันเพลินๆเฉยๆไงพี่น้อง ขอบคุณหลาย มาเยี่ยมชม มันแตกๆโอ้ มันแกะเพลินพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวจะพิจารณาดูไปด้วยกินไปด้วยเนาะ มันก็มีอันดีอันเสียแหละ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.